มัง อโหสิกัมมัง กรรมอันใดอันนึ่งตี้ภรรยาลูกเต้าหลานเหลน ได้ล่วงเกินท่านเมื่อครั้งมีชีวิต ด้วยเจตนา ด้วยบ่เจตนา ขอหื้อดวงวิญญาณของป้อสุวัฒน์ อโหสิกรรม จะได้มีกรรมมีเวรต่อกันในชาตินี้และชาติหน้าเด้อ ขอดวงวิญญาณของท่านเป็นไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับ ในวันนี้ ครับ รถส่งหลวงปู่ครูบาอาจารย์เด้อ ส่งวัด วัดบ้านเกาะ วัดล้องขุมน วัดต้านาค วัดนาคนิมิตร ส่งวัดหนองตอง วัดพระเจ้าเรื่องเนาะ ส่งเด้อ ส่งครูบาอาจารย์นะครับ ครับ วันนี้ขอบคุณพ่อบ้าน ขอบคุณแม่บ้าน ขอบคุณญาติพี่น้องลูกหลานทุกๆ คนเด้อ ที่ได้มาช่วยกันเนาะ ในวันนี้ ก็เดี๋ยวเราช่วยกันเก็บโต๊ะ เก็บเก้าอี้ เก็บอย่างนี้เรียบร้อย แล้วก็ออกจากนี่ไปนะครับ แล้วก็ออกจากนี่ไปเด้อ เก็บเรียบอย่างให้มันเรียบร้อย ให้มันสะอาดเนาะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็ปิ๊กไปบ้านไปช่วยกันครับ วันนี้คุณแม่บุญศรี ปิ่นตะวัน ก็ขอ
รูปแล้ว รูปแล้ว
ลูกหลาน
ท่านมาแล้ว
ญาติพี่น้องทุกท่านเด้อ ช่วยกันแต๊ๆ นะครับ
บนนี่ผมบอกเปล่า พระเจ้าแค่ผอมออกไป
ครับ วันนี้เราได้มาร่วมทำบุญกับดวงวิญญาณของคุณป้อกันนะครับ
ร่วมมันนั้น
เต็มที่แล้วเนาะ คือให้ทานเต็มที่แล้วนะครับ ขอบคุณเครื่องเสียง SP Sound ของพี่นายประภัสเนาะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนักๆ เลยพี่นายประภัสเรานะครับ ขอบคุณพี่นายหนึ่งนะครับ ลูกบั้งไฟสิงห์เนาะ